ขบวนเงาไร้ปลายทาง มีเรื่องเล่ากันมานานในหมู่พนักงานรถไฟไทยว่าในบางคืน โดยเฉพาะคืนวันพระใหญ่ จะมีขบวนรถไฟหนึ่งแล่นผ่านทางสายเหนือ ทั้งที่ในตารางเดินรถไม่มีการบันทึกไว้เลย คนที่เคยเห็นบอกว่าแสงไฟหน้ารถนั้น ไม่ใช่สีเหลืองสว่าง แต่เป็นแสงสีเขียวหม่นคล้ายตะเกียงผี เสียงหวีดที่ดังออกมาไม่ใช่เสียงเหล็กเสียดแทง แต่เป็นเสียงโหยหวนเหมือนคนร้องไห้ระคนกันหลายสิบชีวิต ผู้ที่พลั้งเผลอขึ้นไป มักพบว่าภายในตู้โดยสารเงียบสนิท มีผู้โดยสารนั่งเรียงรายแน่นเต็มตู้ ทุกคนก้มหน้าไม่ขยับไม่ส่งเสียงพูดใดๆ สิ่งที่ชวนขนลุกที่สุด คือแม้ จะพยายามสังเกตอย่างไรก็ไม่เห็นใบหน้าของพวกเขาเลย มีเพียงเงาเลือนรางแทนที่ คนแก่ในหมู่บ้านใกล้ทางรถไฟเล่าว่า ผู้โดยสารเหล่านั้นคือวิญญาณของผู้ที่ตายจากอุบัติเหตุรถไฟในอดีตบ้างถูกชนบ้างถูกรถไฟตกรางขบวนนี้คือขบวนเก็บวิญญาณ ที่จะมารับคนหลงทางในคืนพระใหญ่หากใครเผลอขึ้นไป โดยไม่รู้ตัวจะไม่มีวันได้ลงอีกเลย เช้ารุ่งขึ้นอาจพบรองเท้าเก่าคู่หนึ่งตกอยู่ริมราง หรือไม่ก็เพียงเสียงหวีดแผ่วเบาที่หายไปในสายหมอก เหลือไว้แค่คำถามว่าคืนนี้ขบวนเงานั้นจะกลับมาอีกหรือไม่